กด Subscribe ให้ด้วยนะ
กับเพื่อนๆ
แป๊บนึงแป๊บนึง ปิดก่อน เดี๋ยวพาน้องไปกินน้ำก่อน
โอ้โอ้โอ้ขอเร่งความเร็วนะครับพี่น้อง